สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเดินเขากันนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะค่ะ ก็จะเดินไปเดินเขากันนะคะ อุปกรณ์เดินเขาขั้นพื้นฐานนะคะ พร้อมลุยค่ะ ไปด้วยกันนะคะ คนเกาหลีนะคะ จะชอบการเดินมากค่ะ ไม่ว่าจะเดินตามสวนสาธารณะหรือว่าเดินภูเขานะคะ แล้วเขาจะแข็งแรงมากค่ะ และจะเดินอะไรก็ตามนะคะ เขาจะรีบเดินตลอดเลยค่ะ ทุกอย่างในเกาหลีนะคะ ต้องปะลีปะลีค่ะ เราก็ต้องปรับตัวตามนะคะ ทำอะไรก็ต้องทำเร็วตามเขาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ด้านล่างของภูเขาอยู่นะคะ กำลังเริ่มเดินขึ้นไปค่ะ วันนี้เรามาเดินเขานะคะ แต่ไม่เอาแบบว่า ผจญภัยมากนะคะ ก็อยู่ระดับกลางๆค่ะ ค่ะ ก็จะมีสะพานไม้สำหรับไว้เดินนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงวัย วัยกลางคน วัยหนุ่มสาว ที่ไม่ชอบลักษณะการปีนเขาแบบ adventure มากนะคะ ก็จะเดินแบบสบายๆ แต่คำว่าสบายของเขาก็ทำให้เราเหนื่อยแบบสุดๆเหมือนกันค่ะ จะมีสะพานไม้ระยะเดินทางนะคะ ก็น่าจะประมาณ 2-3 กิโลได้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่อยากขึ้นไปข้างบนภูเขานะคะ เดินออกกำลังกายรอบๆด้านล่างภูเขาค่ะ ตอนนี้เริ่มได้เหงื่อแล้วนะคะ เริ่มถอดหน้ากากนิดนึงค่ะ หายใจลำบากหน่อยละ ขนาดเราเดินบนสะพานไม้นะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากค่ะ คนเกาหลีแข็งแรงมากเลยค่ะ เรายอมรับตรงนี้ค่ะ แต่ก็เริ่มได้เหงื่อแล้วค่ะ เริ่มร้อนละ นี่ก็จะสุดทางเดินสะพานไม้แล้วนะคะ ต่อไปเราต้องลงเดินพื้นดินแล้วค่ะ จะเป็นแบบว่าเดินตามพื้นดินแล้วก็จะมี บันไดไม้ให้ขึ้นเป็นระยะระยะนะคะ ในการขึ้นระดับที่ภูเขาชันขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเราเหนื่อยนะคะ ก็จะพักเป็นระยะไปค่ะ ไม่หักโหมนะคะ เพราะว่าเราต้องระวังร่างกายเราบาดเจ็บด้วยค่ะ ค่ะ เราก็ต้องเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะมีห้องน้ำอยู่แค่ด้านล่างค่ะ ข้างบนจะไม่มีห้องน้ำนะคะ บนภูเขา คนจะออกมาเดินเรื่อยๆนะคะ เป็นวันหยุดนะคะ เขาถือว่าเป็นการเดินเล่นมากกว่านะคะ ทั้งออกกำลังกายและเดินเล่น ส่วนมากก็จะเป็นระดับคนวัยกลางคนผู้สูงอายุหน่อยนะคะ มาเดินเล่นและเขาจะแข็งแรงมากและเดินเก่งกันค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักอีกชั้นหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีที่พักให้นั่งพักนะคะ คนที่ไม่ขึ้นข้างบนนะคะ เขาก็จะมาเล่นตีแบดมินตันนะคะ นั่งพูดคุยกันค่ะ สำหรับคนไม่ขึ้นไปข้างบนสูงสุดนะคะ ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายด้านล่างให้นะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มขึ้นภูเขาเริ่มชันขึ้นนะคะ ก็จะมีบันไดไม้ให้เราเดินขึ้นนะคะ ป้องกันการลื่นไถลค่ะ คนเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัย วัยกลางคนหรือเด็กหรือวัยหนุ่มสาวนะคะ จะชอบกิจกรรมเดินภูเขามากค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ยิ่งถ้าอากาศไม่หนาวนะคะ เป็นอากาศนี้เขาจะออกมาออกกำลังกายออกเดินเล่นในภูเขาค่ะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเป็นหลายทางมากนะคะ ว่าเราจะไปทางด้านไหนคะ จะเป็นภูเขาตั้งแต่ระดับต่ำกลางสูงนะคะ ของเราขอระดับกลางๆค่ะ เพื่อเราเซฟร่างกายในการทำงานด้วยค่ะ ภูเขาที่เกาหลีนะคะ เขาจะจัดเป็นระเบียบค่ะ ไม่น่ากลัว เดินคนเดียวก็ไม่น่ากลัวค่ะ จะมีคนเดินสวนทางกับเราตลอดค่ะ ยังไงนะคะ เรามาเดินภูเขานะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือรองเท้าสำหรับเดินเขานะคะ สำคัญมาก และอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือน้ำและของกินนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ของเรานะคะเป็นนักเดินเขามือใหม่นะคะ ก็จะไม่รีบเร่งนะคะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเหนื่อยหรือว่ามีอาการเหมือนแบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ได้เต็มที่ก็จะพักนะคะ ตอนนี้เรามาถึง ชั้นระดับกลางแล้วนะคะ ขอพักสัก 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลงจาก ตรงนี้นะคะ ไปอีกภูเขาอีกลูกหนึ่งนะคะ เพื่อไปจุดชมวิวนะคะ เกาหลีนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นภูเขาเยอะมากค่ะ ดังนั้น ภูเขาลูกหนึ่งนะคะ ภูเขาใหญ่ๆ ก็จะมีภูเขาลูกเล็กๆหลายลูกนะคะ อย่างเรามาเดินเขาเนี่ย มันจะมีทางแยกให้เราเลือกเลยค่ะ ว่าเราจะไปตรงจุดไหน ระดับไหน ความสูงเท่าไหร่นะคะ เขาจะมีเส้นทางให้เราเลือกค่ะ ช่วงแรกๆนะคะ ที่มาอยู่เกาหลีใหม่ๆเนี่ย ไม่ว่าจะไปไหนหรือว่าระยะทาง ไม่ใช่ใกล้มากนะคะ แต่ก็อยู่ระดับกลางๆนี้ เกาหลีก็ชอบพาเดินค่ะ ไม่ค่อยชอบใช้รถยนต์เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นวันหยุดหรือว่าวันที่เขาไม่รีบเร่งนะคะ เขาจะพาเราเดินค่ะ ช่วงแรกๆเรามาใหม่ๆนะคะ เดินจนเป็นขาเป็นตะคริวเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เหมือนร่างกายเราก็ปรับได้นะคะ ค่ะ ก็เหมือนกับเราเป็นคนชอบเดินไปอัตโนมัติค่ะ แต่ก็ยังถือว่ายังเดินไม่เก่งเท่าคนเกาหลีอยู่นะคะ ตอนนี้เราจะไปจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เริ่มชันขึ้นแล้วค่ะภูเขา แต่นี่ก็จะเป็นระดับกลางๆนะคะ ไม่ adventure มากนะคะ เหมาะสำหรับเด็ก คนสูงวัย คนวัยกลางคนนะคะ มาเดิน เราถ่ายวิดีโอนะคะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะ คนเกาหลีนะคะ เขาจะเดินเร็วมากค่ะ ยอมรับมากเลยนะคะ เขาร่างกายแข็งแรงมากค่ะ เริ่มชันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ตอนนี้เราเดินประมาณ100หรือ200เมตร เราก็จะหยุดพักเป็นระยะนะคะ ไม่รีบค่ะ เฮ้ ถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ อ๋อ ถือว่าเราเดินมาสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้คือจุดชมวิวค่ะ เป็นภูเขาระดับกลางนะคะ ไม่สูงมาก ไม่ต่ำมากนะคะ ก็คือระดับที่ผู้สูงวัยหรือว่าวัยกลางคนมาสามารถออกเดินออกกำลังกายได้นะคะ ช่วงเราพักนะคะ เราก็จะมองดูวิวต่างๆรอบๆภูเขานะคะ เราก็จะเห็นบ้านเรือนของเขาตึกรถลาข้างล่างอยู่ด้วยค่ะ ก็จะมองเห็นรอบๆนะคะ ก็จะอยู่รอบๆภูเขาเลย ตรงนี้ภาพจะชัดหน่อยก็เพราะว่าเราขยายกล้องนะคะ ค่ะ ก็ถ้าเราไม่ขยายจริงๆจะเห็นเล็กมากเลยค่ะ มองเห็นไกลๆ พื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาหลีนะคะ จะเป็นภูเขาค่ะ คนก็เลยชอบเดินภูเขามาก เราจะกลับมาอีกทีก็คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ภูเขาทั้งลูกใบไม้จะสีสวยมากค่ะ เหนื่อยตอนที่เราเดินขึ้นมาบนภูเขานะคะ แต่พอมาถึงจุดชมวิวก็ทำให้หายเหนื่อยมากค่ะ คุ้มค่า เราพักเหนื่อยและชมวิวบนภูเขานะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็นั่งพักนะคะ ค่ะ เราพักให้ขาและร่างกายเราให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มเดินลงค่ะ พอหายเหนื่อยนะคะ และชมวิวเต็มที่แล้วก็เริ่มเดินลงนะคะ ค่ะ ตอนเดินลงจากภูเขานะคะ ไม่เหนื่อยเหมือนตอนขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ดูวิวชมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดินลงค่ะ ก็จะมีคนเดินสวนทางกับเราตลอดนะคะ ไม่ต้องกลัวเดินหลงทางนะคะ ตลอดระยะเดินทางนะคะ เขาจะมีเชือกกั้นให้เราเดินตามที่เขาให้เดินนะคะ เราเดินลงมาถึงข้างล่างนะคะ ตอนนี้เดินตรงดิ่งไปหาร้านค้าอย่างเดียวค่ะ หิวมาก เวลาหิวนะคะ สั่งเอาสั่งเอาค่ะ แต่ถามว่ากินหมดไหม ไม่หมดค่ะ <laughs> แล้วเวลากินนะคะ ก็คือจะไม่สนใจใครเลย เพราะถ้าหิวและเหนื่อยก็คือจะไม่สนใจใครเลยค่ะ นี่เป็นแผนที่ในอินชอนปาร์คนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาใช้ที่ฉีดลมทำความสะอาดรองเท้าไล่เศษดินออกจากรองเท้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผนที่ในอินชอนปาร์คทั้งหมดนะคะ พื้นที่เขาจะมีขนาดใหญ่มากค่ะ อิ่มแล้วนะคะ หายเหนื่อยแล้วค่ะ ก็เดินออกมาขึ้นรถข้างนอกนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าภารกิจเดินเขาภูเขาวันนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆเกิดขึ้นนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ